ไงนะน้องกูจะดังแล้วมึงก็ต้องจับไว้แหละ
อะไรนะทีชื่ออะไรนะที
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ไงเอาเหรอ
เอาน้อง
ดีแล้วตอนเนี้ยหน้า
เพราะว่าตอนนี้ง่วงตะลึง
งั้น
หน้าเบลนแล้วด้วยตอนเนี้ย
งั้นกูดังแล้วล่ะ ไลฟ์อยู่นะครับ
นี่ไง
ไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ โอเค
อ่า
เดี๋ยวผมคุมเองพวกเนี้ย
ได้
ไม่ออนเมื่อกี้บ้วนไปหมดเลย
ไม่ออนแล้วนะเชิญเชิญเชิญคุณสุวัสดิ์เข้ามาด้วยค่ะ
ครับครับ
คุณศิวะคุณศิวะ come here
เอางั้นไปเลย
อ่ะ
ฮัลโหลนิว
ระเบียบพัก
หนึ่งหนึ่งซุปตามา
บอลอยู่ไหนอะ บอลอยู่ไหนอะ
ปอนไม่ไหวปอน
พอไปแล้วครับ
ปอนไม่ได้แล้ว
ปอนไม่ไหว
ปวดขาเลยเดินหกสูงกลับไปแล้ว
ชีนั่งลำบาก นี่ไงก็อยู่นี่ไง
ที่ไม่อยู่กลางไหม
ไม่กลางไม่ได้โอ๊ตไง
อ๋อครับครับ
เอาแล้วพร้อม
ต้นหลิวอยู่ไหมต้นหลิวอยู่ไหนบ้าน
โปรเจกต์สองเริ่มจะเริ่มแล้ว
เธอไปไปนู่นไป
Part สองเหรอครับ
ไปไปอยู่ part สองครับพี่นิวยังไงคะเริ่มแล้ว
เวอร์ยู part สองตอนนี้จะเริ่มแล้ว ซึ่งเอาจริงๆคิวถ่ายออกมาจะครบ และแต่ว่าเด็กๆยังไม่รู้นะยังไม่ได้บอกว่าเป็นการเตรียมงานกันอยู่
อ่า
แต่ว่าคิวเริ่มเช็คคิวกันไปบ้างแล้ว
อ่า
ซึ่งจะถ่ายรวดเดียวแบบไม่เกิน
ถูก
2 เดือนก็คือจบของเจ้าต้นหลิวแน่นอน
ครับ
รู้พร้อมกันตรงนี้
พร้อมกันพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
รู้พร้อมกันตรงนี้ไม่ได้อัปเดตใครเลยใช่
ใช่ครับ ถูกครับ ฮะ
พร้อมอยู่แล้วแล้วครั้งนี้พร้อมกว่าเดิม
part สองจะขยายเส้นเรื่องไปยังไงครับพี่นิว
part สองเราจะแยกตามคำเขาเรียกว่าตามคำเรียกร้องของแฟนๆว่าอยากให้แยกแยกแยกไปเลย part สองเราก็เลยทำเป็นแยกไปเลยของแต่ละเรื่องไป
อ่า อ่าอย่างคุณเมกี้บาสจะยังไงคะ
ไม่กี้บาสอันนี้เขาฟินของเขาอยู่แล้ว
อ่า
นอกจากจะมาเสิร์ฟความจิ้นความฟินแล้ว เขาก็มีหน้าที่เป็นพ่อชักแม่สื่อกันไปด้วย
พ่อชักแม่สื่อ
ว้าวก็จากแม่สื่อ
นี่คู่ไหนนะถ้าเกิดไม่มีไม่มีเจ้านอตไม่สมหวังนะ
ไม่มีนอนเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ส่งหวังนะครับ
เออ
ไม่ได้
ครับผมเพราะฉะนั้นน็อตต้องอยู่ครับ
ใช
อ่า
่
อ่ะเราเตรียมตัวกันยังไงครับเมกี้กับบาสสำหรับ part สอง
ผมล้วงกระเป๋าอย่างเดียวเลยตอนนี้
โอ้ย
ฝึกล้วงกระเป๋าไว้เดี๋ยวไม่ชิน
ฝึกแล้วกระเป๋าเดี๋ยวไม่ชิน
เดี๋ยวไม่ชิน ฝึกล้วงกระเป๋าไว้เดี๋ยวไม่ชิน
อ่า อ่ะคู่ต่อไปพี่พี่นิว
อ่ะคู่ต่อไป
คู่ต่อไปคู่ไหนอ่ะปอนเอิร์ธก่อนปอนเอิร์ธปอนเอิร์ธเขาก็มาเป็น
คู่ไหน อ่า
feel แบบว่า เจ้าเจ้าเอิร์ธก็เป็นคอยช่วยสมานคอยแบบว่าเป็นตัวดึงให้กลุ่มมันมี energy
ถูกครับ
เพราะว่าต้นฟ้าไต้ฝุ่นมันเป็น feel แบบว่าตะตอนยอนเบาๆก็จะต้องมีตัวดึง
แล้วตอนยอ
energy คอยช่วยเออ
ใช่ครับ
ส่วนของบิวว่าต้นหลิวเองก็เป็นออกมาเต็มๆ เรียกว่าจะมีดรามงดราม่าอะไรไหมก็ต้องคอยดู
ว้า
อ่า
ส่วนของเงินโอ๊ตนั้นจะตบผีเตะผีหรือเปล่าก็ต้องรอติดตาม
ถูก
คือคือ
ถูก
คือตอนเนี้ยเขมจิราเขาปราบผีใช่ป่ะ
อ่า
แต่ว่าของเราเตะผีเอ
เตะ
นั่น
อ
อ่าแน่นอน
ขอเป็นผีได้ไหมครับ
อ่ะอย่าโดนเตะอ่ะ
อยาก
อยากเป็นผีเหรอ
อยากเตะกับเงิน
อยากสู้ อยากสู้ อยากสู้
อยากสู้กับอาทิตย์
ครับ
กูว่าสูสี
เอ
อ่า
อันนี้เอาเป็นไงบ้าง
ครับ
ครับ
เราเตรียมตัวกันยังไง
เตรียมตัวยังไงล่ะครับ
เออเราต้องดูดูดู part สองนี้เส้นเรื่องเราจะขยายใหญ่โตนะ
ครับ ก็เตรียมตัวอย่างดีเลยครับ ตอนนี้ก็รอรออย่างเดียวเลยฮะ รอพอได้ถ่ายทำปุ๊บผมว่าใส่กันยับแน่นอนครับผม
ใส่อะไรครับ
ใช่อะไรอ่ะ
หมายถึงฝีมือฝีมือการแสดงครับผมครับผม
อะไรใส่ อ๋อ
ใส่ฝีมือลงไปครับ
ครับ ใส่ฝีมือลงไปนะครับผม นั่นแหละครับผม
โอ้เรา
อ่ะแล้วโอ๊ตเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้าง
ครับก็ตื่นเต้นครับ เราก็รู้สึกว่าทำการบ้านแบบว่าอ่านนิยายมาแล้วครับ เกือบจบ part สองเกือบจบเล่มแล้วครับ
อ่า
ก็เลยรอแบบอ่านให้จบก่อนแล้วก็ทำการบ้านมากขึ้นอะไรอย่างงี้ละกันครับ
แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบรู้สึกว่ากำลังทำการบ้านแบบว่า research เพื่อนที่มี sense อะไรเงี้ยว่าแบบเออต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วเพื่อนบอกว่าไงบ้าง
เพื่อนบอกว่าก็ก็แบบ
มึงสัมภาษณ์เอง
โทษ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 
ไปเลยไปเลย
อ่าโอเค โอเค ต่อต่อต่อ
เพื่อนก็จะ
คนที่ทำกันอยู่
เพื่อนก็จะเป็น feel แบบว่าโอเค ถ้าเกิดสมมติว่าอาเห็นมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เราต้อง reaction แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคครับครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับต่อเลยครับ
อ่ะต้นเหลียวเราต้นเหลียวลูก
เออ
ก็มีการ read through นะครับ ตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 4 เลยก็การแบบเตรียมตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปครับ
ก็แหละ
ครับ
อืม
อ่า
ครับ
เอาเออแล้วลูกไปหลบอยู่ในมุมมืดเอามาหน่อยนะลูกมา
เฮ้ย
ค่ะ
อันนี้เลย
วันนี้ชุดเขาแซบ
ใช่
อ่า
อันนี้ที่เขาทราบ
เขาแซบทุก
เอาเขาบอกพี่นิวเขาบอกว่าเราแซ่บ
อ๋อไม่ค่ะ ไม่เกี่ยวกับในเรื่อง
อ่า
อาจจะเป็นส่วนตัว
อะไรเรื่องเป็นยังไงสำหรับ part สอง
ก็น่าจะเขาเป็นแฟนกันแล้วในเรื่อง Easter Hill หลังจากนี้ก็จะได้เห็นนี่ช่วยกับเยนี่
อ่า
คือทุกวิถีทาง
อ้าว
อ้าวใช่ไงใช่
จะช่วยกันหมดเลย
ใช่
ใช่
เออ
เพื่อให้เขาไปไงต่อ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนครับ
มันมีความกดดันนะจากความสำเร็จของ part แรกพอมาต้องสู่ต่อ part สองของพี่นิวหลายคนหลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์อยู่นะ
ของเราไม่ใช่ภาคสองของเราคือภาคสอง
อ่า
เราแก้เคล็ดไปแล้ว
ถูกครับ
เออ
ก็จริงๆกดดันไหมหรอ ก็คงเอาจริงกดดันทุกเรื่องที่ทำอยู่แล้วครับ เพราะว่าอยากให้ทุกเรื่องแบบประสบความสำเร็จนั่นแหละ ก็ตั้งใจทุกเรื่องแต่ว่ากดดันมากน้อยขนาดไหนถ้าถามก็สิบก็เต็มสิบอยู่สำหรับเรื่องนี้กดดัน อาจจะเพราะว่าคนมันเอ่อหลายคนตั้งตารอมากกว่าครับ ก็ไม่อยากให้ผิดหวังกัน
จะจะอีกปีนี้เราจะดูจะทันได้ดูกันไหม
ได้ทันได้ดูปีนี้ครับ
ได้ดูปีนี้แล้วเหรอ โอ้โหเร็วมาก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ่ายสองคิวก็เสร็จแล้วเด็กนี่มันเก่งเฮ้ย
ไอ้
ดูหน้าต้นหลิว
เก็บอะไรดูนะต้นเหลียว
สองคิวนี่เก็บอะไร
ดูหน้าน้องๆด้วย
ครับ
อ่ะงั้นให้น้องๆฝากเลยค่ะฝากติดตามกันใน
อ่า part สองฝากก่อนเดี๋ยวฝากฝั่งนี้ให้อ่
part สอง
เอาเราไหม
า
ครับ
เอาเอาดีกว่า
ก็ฝาก Fourever You Project ของเรานำทางด้วยนะครับ part สองก็จะมีต้นฟ้าใต้ฝุ่นนะครับ แล้วก็
อาทิตย์ดาวโต
อาทิตย์ดาวตกแล้วก็ไทเกอร์เดินหนาวนะครับ
อ่า
ยังไงก็พวกเราสิบคนยังวนเวียนอยู่เจอกันแน่นอน
ครับ
แน่นอนครับผมก็รอเลยนะครับ พวกเรามีอะไรดีๆ จะมาให้ทุกคนดูใน part สองนี้อย่างแน่นอนครับผม ก็รอดูไม่เกินภายในสิ้นปีเนาะประมาณหรือไม่ก็ภายใน
ภายในปีนี้ละกัน
ครับ
ปีนี้ภายในปีนี้แล้วกันครับผม
ครับผม
ก็ช้าเร็วก็บวกอ่ะ
มีค่าเท่ากันครับสิ้นปีกับภายในปี โอเค
ช้าเร็วก็บวกลบกันประมาณนั้นครับผม
โอเค ครับผมอ่ะ
อ่ะ
เอาฝั่งฝั่งสองหนุ่มนี้ก่อนตอนนี้ก็จริงๆ
อ่า
โปรเจกต์แยกของแม็กกี้บาร์ที่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของคู่เขาเอง ตอนนี้ก็เตรียมการที่จะเริ่มถ่าย pilot แล้ว ก็คือตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่พูดคุยกับฝั่งเอ่อแพลตฟอร์มอยู่ ก็ใกล้ที่จะเปิดและแง้มออกมาแล้วว่ามันคือเรื่องอะไรนี้รอทางแพลตฟอร์มนิดนึงนะครับ แล้วก็พร้อมกับจะได้ดู pilot เร็วๆนี้แน่นอนครับผม แล้วก็ของ Cooheart ของ Cooheart ตอนนี้มีภาพยนตร์
อ่า
พูดพูดได้ปะวะพูดได้แล้วเนาะพูดได้แล้ว
ได้
อาขายหน่อย
ทำยังไงก็ฝากพนอสองด้วยนะครับเดี๋ยวเล่นพนอเอง
พี่เอ๋ยเล่นเป็นตะปูครับ
เล่นเป็นตะปู
พี่เอ๋ยเล่นเป็นตะปู
เล่นอะไรบ้าไป
เล่นเป็นปลาไหล
ก็อะไรใหม่ๆครับอะไรใหม่
ภาพยนตร์เรื่องแรกมาแล้ว มาบีโบเข้ามา ฉันยืนรอเป็นหน้าแห้งแล้ว
ๆสัมภาษณ์จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
สัมภาษณ์จบแล้ว
ไม่มีใครมาเรียกเลย
จบเราสองคน
ปิดจบ
จบ
อ่ะปิดจบให้หน่อย
ปิดจบ
เอางี้เอางี้ฝากหน่อยฝากหน่อย
เลย
ฝาก
part สองเป็นยังไง ฝากฝากความแบบแบบมีอะไรดีบ้างอะ
อ่ะอ่ะพูดเลยพูดเลย
ครับผมก็ฝาก Fourever You part ที่สองด้วยนะครับผมก็สิ่งที่ดีก็คือพวกเรา 8 คนนะ10 คนนะครับผมรับรองว่าพวกเราจะตั้งใจทำงานให้ทุกคนแบบได้ชมผลงานที่แบบดีที่สุดที่พวกเราทำได้ออกมาครับผม
อืมพายพายครับ
สักหน่อยเราสักหน่อยมาทีหลังสักหน่อย
สามเรื่องสามรสเลยครับ
ก็ part สองนะครับจะมีทั้งหมด 3 เรื่อง 3 เรื่องราว แล้วก็ 3 รสชาติตัวละครนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มายังไงเนี่ย
คืองงไปหมด
เห็นป่ะโอ๊ตเห็นป่ะพี่ตัวใหญ่พี่อยู่นี่ดีกว่า
อะไรไง
นี่ดีกว่า
พี่เอียง
ไม่นี่นี่พี่อยู่นี่
ครับ
อาจจะโทรศัพท์สอง